สวัสดีค่ะ มาพบกับเบียร์สาวสกลคนมักหวยนะคะ วันนี้นะคะเบียร์มีแนวทางหวยรัฐบาลนะคะ เป็นหวยของคนสุราษฎร์นะคะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ทุกๆท่านกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเบียร์ก็ต้องขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเบียร์สาวสกลคนมักหวยกันด้วยนะคะ มาดูกันเลยจ้า หวยคนสุราษฎร์นะคะ สามตัวบนมี ศูนย์เก้าเจ็ด หกสี่เจ็ด สามห้าเจ็ด และก็ เก้าสี่สอง นะคะ สามตัวบนนะคะ สองตัวบนมี เก้าเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด และก็ สองเก้า นะคะ ทวนกันอีกครั้งนะคะ สามตัวบนมี ศูนย์เก้าเจ็ด หกสี่เจ็ด สามห้าเจ็ด และก็ เก้าสี่สอง นะคะ สองตัวบนมี เก้าเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด และก็ สองเก้า นะคะ อันนี้เป็น สาม ตัวบนและก็ สอง ตัวบนของหวยคนสุราษฎร์นะคะ มาดู สอง ตัวล่างกันต่อเลยจ้า สอง ตัวล่างนะคะ มี เก้าเจ็ด เจ็ดแปด แปดห้า ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า นะคะ เด่นนะคะ เด่น เจ็ด เอ เด่น เจ็ดเก้า แล้วก็ เก้าเจ็ด นะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ สอง ตัวล่างมี เก้าเจ็ด เจ็ดแปด แปดห้า ห้าเจ็ด และก็ เจ็ดเก้า นะคะ เด่น เจ็ด เอ เก้าเจ็ด แล้วก็ เจ็ดเก้า เนาะ อย่าลืมนะคะ บนล่างไปกลับอย่าลืมเลยนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเบียร์สาวสกลคนมักหวยกันด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆเลยเนาะ ขอบคุณค่ะ